สามนาสามนา สามน้าฮาฉ่อยข่าวสามนา ช่วงนี้เราจะมาเป็นช่วงฉ่อย
ครับครับผม
ฉ่อยข่าวก็บอกอยู่แล้วสามน้าฮาฉ่อยข่าวก็ต้องมีฉ่อยอยู่แล้ว
อ่า รายการ ครับผม
อืมนะ
นะ
เออก็
แต่ว่าจะเป็นข่าวอะไรฉ่อยกันแบบไหนเอาเรื่องจริงมาคุยกัน
เอาเรื่องจริงมาฉ่อยเลย
ไม่ใช่เอาเอ้ยไปเมคขึ้นมาแต่งเติมขึ้นมาไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
อื
อืมนะเป็นของจริง
มไม่ใช่เออ ไม่ใช่อยู่อยู่อยู่ไม่มีข่าว
นั่นลง
ๆพอแล้วพอแล้วผม
นี่จะไม่ชินอีกเหรอเนี่ย
ที่ใส่ที่ไรหาทุกที
เออแว่นวิเศษเนี่ย
เออได้
ทำให้คนหาได้
เอาละเอาละพอได้พอได้ ตั้งสติได้แล้วไม่หาแล้วไม่หาแล้ว
เขาบอกไม่หาแล้ว
ไม่หาแล้วไม่เป็นไร
เออ เออ เออเงย ข่าวนี้ข่าวใหญ่เคยได้ยินนี่จากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่เออ
พูดถึงอาหารจีนล้วนมีประโยชน์กินไม่รู้จักหมดมีอยู่มากมาย
เออ ใช่
มากมายมีอยู่มากมายที่คนไทยนิยมกินนี่อาหารโต๊ะจีนเคยกินไหม
เออ
เออ
เออมีอาหารตั้งหลายหมู่ อย่าอยู่เลยมึงตาย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่นี่เฮ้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 
อ๋อแกตายก็ช่างแก
ลอง
เอา
แต่ฉันไม่ตาย
เออ
เออเอ้ยแต่ฉันไม่ตายถ้าขืนทะเลาะกันอย่างนี้แน่ๆพวกแกคงไม่แก่ตาย
เฮ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่า
เอาหมายความว่าเดี๋ยวแกก็ฆ่ากันตาย
ฟังนะพวงฟังมัน
อืม
สักวันเราต้องฆ่ากันให้ตายเอ
เออ
โอเค
อ
เออมาอ่านข่าวกันดีกว่าไอ้เรื่องจีนที่ว่านะมันมีอะไร
อาหารจีนมีอะไรที่คนไทยกินน่ะ
เอาขนมจีนเคยกินไหม
โอ้นึกอยู่ตั้งนานเพิ่งรู้ อย่าอยู่เลยตาย
โอ้ย
โอ้ย
นี่ให้เลิกรายการก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกแกค่อยไปฆ่ากันตาย
เออ โอ้ย
เฮ้ย
อยู่กับเขาแล้วฉันตาบ่อย หงุดหงิดนิดหน่อยเดี๋ยวก็ฆ่าฉันตายเดี๋ยวก็ฆ่าฉันตาย
เออ
อยู่เงี้ย
ร้องให้มันลงห้องลงจังหวะมั้ง เที่ยวเด่นลาก
โอ้
ละจังหวะไปเรื่อย
ก็ลองได้อ่ะ
ชิงเอ้ยตี
โอ้โอ้
เนี่ย
ชิงจับชิงจับ
อยู่กับเขานะฉันตายบ่อย
เออ
หงุดหงิดนิดหน่อยเดี๋ยวก็ฆ่าฉันตายเดี๋ยวก็ฆ่าฉันตาย
เออ
ก็ร้อง ร้องให้มันลงเอ้ยเอออันเนี้ย
มันใช่ใช่ อะไรอะไรอะไรเอา
ให้มันลงเนี่ย
เออ
อยู่กับเขาฉันตายบ่อยงุนงิดนิดหน่อยเดี๋ยวฉันก็ตาย นี่มันก็ลงจังหวะแล้ว
มันยังไม่ถึงไม่ถึงห้อง
ไม่ถึงห้องทำไมล่ะก็นอนห้องอื่นได้เนี่ย ไม่เกี่ยวกัน
เชี่ยวไม่ใช่ห้องเช่า
เดี๋ยวก็ตาย
สอง ไอ้มันหลับมันหลับ
มันหลับเปล่าวะ
โอ้ยก็รอทะเลาะกันเสร็จเนี่ย โอ้
เมื่อกี้จะเข้ามาห้ามเลยใช่ไหม
ย ไม่เอาปล่อยแล้วขี้เกียจแล้ว
ใส่แว่นมันได้เปรียบว่ะ
เอออย่างนี้มันหลับตาเล่นก็ได้
เออหลับตาเล่นได้
เอ๊ะ
เออ
หยุดเถียงกันก่อนก็แล้วกันมาพูดเรื่องอาหารจีนแผ่นดินใหญ่
เออ
เออแผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่จะ
เออ
อ๋อ
ร้องถึงคนจีนที่เขากินไข่ต้ม
อ๋อ
ผสมกับฉี่เด็กชาย
ใช่
แต่ต้องเป็นฉี่เด็กชายผมมาจันนี่เขากินกันอย่างแพร่หลาย
โอ้
ต่างพากันเชื่อว่ามันเป็นยาบำรุงร่างกาย
เอ
เออบำรุงบำรุงร่างกาย
อ
ใช่
กินกันในฤดูใบไม้ผลิ ชิมิชิมิ ชิไหม
โอ้ย
นี่ชี้มีแล้วจะชี้ไหมทำไมล่ะ
เฮ้ย
มันลงสระอีแล้ว
เออ
ใช่ไหมก็ได้ชิมิชิมิใช่ไหมก็แล้วกัน
อ๋อ เออ เอออะไร
ใบไม้ผลิ
เออ เออชิมิใช่ไหมเนี่ย
เอ อทำไมนึกไม่ออก
เออ
อืม
แหม
แกนี่แหละ
นึกตั้งนานเพิ่งจะรู้
อืม
อย่าไม่ไม่ยังไม่ถึง อย่าอยู่เลยมึงตายไง
จ้องจ้อง
ไม่ใช่
จ้องเยอะชิมิเออว่าใช่ไหม
เออ
ที่เมืองตงหยางมณฑลเจ้อเจียง
เฮ้ย
จะมาเถียงทำไมเออ
แค่เฮ้ยบอกเถียง
เขายังไม่ได้เถียงเลย
เอาเหรอ
แหม
เออ
เออทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้เถียง
เออ เออกินเข้าไปแล้วแล้วจะหายปวดเมื่อยถ้ากินเรื่อยๆปวดเมื่อยก็หาย
เออนั่นไง
ปวดเมื่อยปวดเมื่อยก็หาย
ก็หาย
เออ
วิธีปรุงก็ไม่ยุ่งยากพ่อค้าไปตัดฉี่เด็กมาเก็บไว้
อืม เออแต่ต้องเป็นฉี่เด็กตัวน้อย
เออ
เออ
น้อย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 ที่พอจะฉี่ได้เออ
นะ
เกิดมาเขาก็ฉี่ได้แล้ว
เอาเหรอ
เออ
เออ
ฉี่ได้ละพอฉี่ได้แต่ถ้าเป็นเด็กอายุสิบขวบลงมา
เออ
เขาว่ายิ่งดีใหญ่
เออยิ่งดีใหญ่
เออ
ก่อนเอาไข่มาต้มเขามีวิธี เอาฉี่มาแช่ไข่เออ
โอ้โห
เอาฉี่แล้วมาแค่ไข่
แช่ก่อน แช่ไข่
พอต้มแล้วไข่จะมีกลิ่นหอมกินไหม
ใช่ เออ ไม่ยอมกินให้
บ้าไม่ยอมกินให้กินไข่เยี่ยวคนแล้วมันไม่เข้าทากินไข่เยี่ยวม้ากันดีกว่าไหม
เออ เออ
เออ
เอชาเอ
ชาเอชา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 
น้อยแม่ ลงเหรอ
เออโอ้ย
เมื่อกี้ลงเหรอ
เฮ้ยโชคดีจังเลยหรือว่าจะเป็นด้วยพรสวรรค์ของเรา
ทำไมเหรอ
อะไร
เมื่อกี้มันมันจะลงไม่ได้นะนะ แต่พอพอเออเออเอชาได้เลยอะเออแปลกเนาะ
เหรอ
เออนี่เขาเรียกคนทำบุญมาดีไง
พรสวรรค์
คนทำบุญมาดีนี่ถ้าหากว่า
เนี่ย บุญกุศลมันหนุนนำ
คนมีบาปติดตัวแล้วลงไม่ได้นะเกี้ย
เฮ้ยทำบุญดีทำไมไม่น่าตายไวอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใครตาย
จะเป็นอะไรใครจะเป็นอะไรตาย
เฮ้ย นี่ไงฉันนี่แหละจะแทงให้ตายนะ จะบ้าแล้วจะลงก็ไม่บอก
เมื่อกี้ก็จะบอกว่ากินไข่เยี่ยวคนไม่เข้าท่า
เอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
กินไข่เยี่ยว
พูดพูด
เอชาเลย
มากันดีกว่าไหมเนี่ย
เออ มันไม่น่าลงได้เมื่อกี้นะ
เออได้
พูดถึงไอ้เมื่อกี้ไม่น่าลงได้
เราก็เอชาไม่ทันเลย
กินไข่เยี่ยวคนแล้วมันไม่เข้าท่ากินไข่เยี่ยวม้ากันดีกว่าไหม เอ เอชาเออได้ไหม เออแปลกว่ะ
แล้วเด็กก็เอาไปตามอย่าง เดี๋ยวว่าแทงให้สูญสิ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่แต่แต่จริงๆมันลงอย่างนี้ก็ได้เพลง
ได้ได้
ใช่เสียงสูง
ฉ่อยจริงๆโบราณ
กินไข่
เสียงต่ำ
โบราณ
เยี่ยวมากันดีกว่าไหมเอชาเออ
ว่าไม่ เนี่ยลงได้ ไม่
หรือไม่หรือไม่ก็
เอชางี้ก็ได้
เออกินไข่เยี่ยวคนไม่เข้าท่ามากินไข่เยี่ยวมากันก็ได้
อย่างนี้
อะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยเออเงี้ย
ก็ได้เออ
ได้เหมือนกัน
เออมัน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 มีวิธีลงของมันคน
เสียงสูงเสียงต่ำลงได้
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องในเนี้ยเรื่องราวในเนี้ยก็มันก็แปลกแปลกเหมือนกันมันอยู่ที่
เออก็แปลกดีเหมือนกัน
มันเป็นความเชื่อไงเอาเอา
ความเชื่อหรือเปล่า
เขาว่าเขา
เอาเอาก่อนจะเอาไข่มาต้มต้องเอาไปแช่ไว้กับฉี่ก่อนหมักเขาเรียกหมัก
แช่แช่เออ เป็นระยะหนึ่ง
เขาว่าเขาว่าหลังๆเนี่ยนะเออหลังจากที่มีพ่อค้าทำขายแบบแพร่หลายแล้วเนี่ยนะชาวบ้านเนี่ยที่ที่เชื่อตามนี้ว่ากินเข้าไปแล้วจะหายโรคหายไปหายเมื่อยหายปวดการไหลเวียนของโลหิตจะดี
เออให้มันซึม เออ อะไรก็อะไรก็ว่าไปอะไร
อะไรต่างๆเนี่ยนะแล้ว เอ่อเพิ่มพลังอะไรของเขาเนี่ย
ใช่
เขาเชื่ออย่างนั้นแล้วเนี่ย ชาวบ้านก็มาทำกินเองอีกทำวิธีเดียวกันคือเอาไข่เนี่ยมามาแช่ฉี่เด็ก
เขา
อืม
เขาว่าทำกันมานานแล้วบางพ่อค้าบางคนขายมายี่สิบยี่สิบกว่าปีนี่ไม่ใช่น้อยนะ
มีแต่
ไม่ใช่น้อยเอ๊ะ
ที่ทำมาอย่างนี้
แต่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 บางคนเขาก็เอ่อทางการแพทย์เขาก็มาเตือนนะว่ามันอันตรายนะกินเข้าไปบางที
แต่เขาก็เขาบอกยังไม่ยังเขาบอกว่ายังไม่ฟันธงไม่ใช่เหรอ
เขาก็เถียงเขาก็เถียง
เขายังไม่ฟันธงอืม
ว่ามันจะ มีโทษหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็เขาก็บอกว่ามันมันก็ไม่น่าจะเป็นของดี
แต่แต่ว่ามันก็ไม่แน่นะเพราะว่าผมผมเคยอ่านหนังสือเจอว่าว่าฉี่ฉี่เนี่ยสามารถรักษาโรคได้นะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย วันนั้นวันนั้นน้านงไปอ่านที่ในปั๊มตรงไหนที่เราแวะไปกันนะ
อ่า นั่นแหละนั่นแหละผมจะเจอ
แล้วแล้วเขาเขามาบอกผมว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
อืม
ฉี่มันรักษาโรคได้เหรอวะเนี่ย
นี่ ฉี่รักษาโรคมะเร็งฉี่รักษาโรคเบาหวานฉี่รักษาโรคโรค
อันนี้ อันนี้เขาบอกกินฉี่เลยใช่ไหม
กินเลยกินฉี่เข้าไปเลยฉี่ฉี่ตัวเราเองเนี่ย
เนี่ย เออ
กินฉี่ตัวเราเองเนี่ย
มันมีมันมีอย่างนี้แต่
มันมีผมอ่านเจอ
แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมอย่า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 เพิ่งหลงหลงเชื่ออะไรพวกพวกเรานะอย่าอย่า
อืมอย่าแต่ว่าไม่ต้องเชื่อนะครับ ถ้าอยาก ถ้าอยากรู้ก็ลองไปซื้อของเขาหนังสือใครเขาก็ไม่รู้ล่ะ
มันจริงจริงหรือเปล่าอย่าอย่าอย่าเชื่อพวกเราทางการแพทย์เขาก็คิดอีกอย่างว่า
ครับ
ครับ
มันอาจจะอันตรายเนี่ยอย่างที่
อันตราย
ไม่รู้
เมืองจีนที่ที่พูดเมื่อกี้ที่ร้องเมื่อกี้ทางการแพทย์เขาก็ยังสงสัยอยู่
เขายังยังยังเขา
ยังไม่ฟันธง
เหมือนกัน
ยังสงสัยอยู่
ว่าดี
ว่าเฮ้ยมันจะมีผลต่อร่างกายมันมันจะมีพิษอันตรายหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เออแต่ก็กินกันมานานก็แปลกดีเหมือนกันเดี๋ยวช่วงหน้านี่เรายังมีข่าวเอ่อร้อนแรงแปลก
ครับ
อ่า
มาเล่าให้ฟังอีกเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้ากับพวกเราสามนะ
ครับ สามนะ
ฮาฉ่อยข่าว